นิดนึง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ไว้ ไว้พี่โจโจ้ใครเป็นคนกดจอให้ขอบคุณค่ะ พี่โจโจ้เป็นน่าจะกดเนี้ย ดูไปด้วยอย่างเงี้ยมันไส้ มันไส้ สาวสวยน่ารักจังเลยนะจ๊ะเลิกเรียนแล้วเหรอครับเลิกแล้วค่ะตอนนี้ห้าโมงแล้วพี่ วันนี้น่าจะไปตีแบดสักประมาณหกโมง โทรหาเตยแป๊บ กี่โมง ปิดจุ๊บจุ๊บ โอเคเพื่อนยังไม่ไปตอนนี้ ขอเปลี่ยนสายชาร์จให้กันอะ พี่สวยมากครับ มีค่าเทอมยังเอ่ยไม่มีค่ะพี่โอนมาได้เลยลิงก์โดเนทหน้าช่อง ต้องชาร์จแบตเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ต้องใช้เครื่องนี้ เอาไว้ก็มันกดต่ำเกิน ติดตามไอจีหรือยัง แต่คนมาติดตามไอจีเยอะนะคะเนี่ยอยากเต้นนะแต่เต้นยังไง สายชวนนักศึกษาไปหาใคร หาพี่ ไปหาใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่หรือไปหาพี่ มิสแกนอะไรครับ ไม่เอา ปวดหัว ขอบคุณค่ะ ปีไหนล่ะคะปี ขอบคุณค่ะ ปีนี้แล้ว คือมีงานเยอะพรุ่งนี้นะแต่ขอไปตีแบดก่อน ขอชิคๆวันนี้ขอชิคๆส่วนไหมเออโสดจะโสดสนิทไม่มีมีคนคุยมี แต่ไม่ได้คุยกับคนไทยคุยกับยุโรป คุยกับฝรั่ง ตอนนี้ฝรั่งไปภูเก็ต หนุ่มปารีส หนุ่มปารีสไปภูเก็ต สวยเนาะ ขอบคุณค่ะ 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 สวยน่ารักมากเล็บสวยครับ เอาจริงไม่มีคนชอบนี่เยอะนะเพราะว่าเรามันแรด <laughs> เรารู้ข้างนอกเรามันแรดไม่มีไม่ค่อยมีคนชอบ คือถามว่า มันมีคนหมั่นไส้ไหมมีคนหมั่นไส้เยอะนะถ้าเรียนที่เนี่ยมีคนหมั่นไส้เยอะมากแต่ รู้ไหมการแก้แค้นที่ดีที่สุดคืออะไร การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือ ไม่ได้โต้ตอบกลับไม่ได้อะไรนะคือเขาไม่ชอบเรามันไม่ใช่ปัญหาของเราคือปัญหาของเขาการที่เขาพูดถึงเราเขาเกลียดถึงเราเราไม่ได้รับรู้ด้วยอันนี้ไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะว่าเราไม่รู้สึกเจ็บแต่เขาจะรู้สึกเจ็บปวดเพราะในเมื่อที่เราอะทำตัวอยู่สูงเราสูงกว่าเขาวันใดวันหนึ่งที่เรากินแบบมื้อดีๆวันไหนที่เราแต่งตัวสวยเขาก็จะเริ่มอิจฉาละอันเนี้ยทุกข์ของเขาแต่สุขของเรา เราจะไม่ได้สนใครคือถามที่เนี่ยบางทีอะนี่อยู่ในห้องนี่ชอบพูดดังเขาก็ชอบมองมองมาอะไรเงี้ยเราก็แบบ <laughs> ไม่ต้องสนครับทัศนคติดีดีมากครับ คือคือไม่ชอบคือหนูอ่ะจะเป็นคนที่ถ้าสมมติว่า พี่ไม่ชอบหนูมันไม่ใช่ปัญหาของหนูใช่ไหม I will support you thank you คือถ้าสมมติว่าพี่ไม่ชอบหนูคือมันไม่ใช่ปัญหาของหนูอ่ะหนูจะไม่ได้อะไรนะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมาพี่พี่มาทำให้หนูมีปัญหาอันนี้หนูจะเริ่มเคลียร์กับพี่แล้วว่าเออทำไมถึงแบบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆแต่หนูจะไม่ค่อยแบบไม่ยุ่งอะไรกับใครเพราะว่ามันจะมีพวกประเภทหนึ่งที่แบบอีโก้สูงอ่ะคือเด็กเด็กเรียนในห้องอ่ะบางคนอีโก้สูงมากขี้โม้ความรู้ไม่ด้วยนะแต่คือเนี้ยไม่ได้ขี้โม้ความรู้มันจะมีเพื่อนประเภทหนึ่งที่แบบ เพื่อนประเภทหนึ่งที่แบบเออเราเราคุยด้วยแล้วแม่งขี้โม้ความรู้ไงถามอะไรไม่ไม่ตอบไม่ตอบแต่สอบได้เต็มได้เต็ม ไม่ชอบพูดแบบ